สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ มิ้นจะมาลองแชมพู Anti Yellow นะคะ แชมพู Anti Yellow นะคะ เป็นแชมพูถนอมสีผม สำหรับป้องกันเส้นผมเนี่ยไม่ให้สีผมเนี่ยหลุดเป็นสีเหลืองนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะช่วยให้ผมเนี่ยไม่หลุดเป็นสีเหลือง แล้วก็เพิ่มประกายสีเงินให้กับเส้นผมนะคะ โอเค สำหรับลูกค้านะคะ คนนี้นะคะ พื้นผมเดิมเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนที่มีความติดส้มเล็กๆนะคะ ติดส้มนิดเดียวนะคะ อ่า จากการที่มินได้สอบถามทางแบรนด์นะคะ เขาบอกว่ารุ่นนี้ฟองจะน้อยนะคะ เมื่อฟองมันน้อยนั่นแสดงว่าคนที่ชอบเกาหนักๆ เกาแรงๆเนี่ยอาจจะไม่ถูกใจนะคะ เพราะว่าเขาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะคะ แชมพูสำหรับการที่แบบรักษาสีผมที่เป็นสีโทนหม่นโทนเทาหรือว่าแชมพู Anti Yellow เนี่ยส่วนใหญ่นะคะก็จะเน้นให้เรานวดนะคะ เพื่อให้เม็ดสีเนี่ยเข้าไปเกาะในเส้นผมนะคะ เอาง่ายๆคือเขาให้เน้นนวดนั่นเองนะคะ ฉะนั้นในการสระเนี่ยเราก็จะสระเกามากไม่ได้แค่นั้นเอง แต่ว่าความสะอาดนะคะ ก็ยังเต็มร้อยเหมือนเดิมนะคะ ก็ยังสะอาดเหมือนเดิมเลย ในการสระนะคะ ก็สระตามสำหรับคลิปนี้นะคะ มิ้นสระตามปกติเลยนะคะ ก็จะสระสองรอบแล้วก็นวดหนึ่งรอบนะคะ แต่ว่าครีมนวดนะคะ ครีมนวดในคลิปนี้มิ้นใช้ครีมนวดของแบรนด์อื่นนะคะ ที่เป็นเนื้อเนื้อครีมสีขาวธรรมดานะคะ ไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นครีมนวดสีม่วงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็มาดูผลลัพธ์กันดีกว่านะคะว่าหลังจากที่เราสระด้วยแชมพูม่วงบนพื้นผมสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ผลลัพธ์จะเป็นแบบไหน จะช่วยกดเม็ดสีเหลืองได้ดีไหม ผมจะดูหม่นขึ้นบ้างไหม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ท้ายคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวมิ้นให้ดูครีมนวดที่มิ้นใช้นะคะ อ่ะ มันก็จะเป็นเนื้อครีมสีอ่อนๆแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ครีมนวดเนื้อสีม่วงนะคะ เน้นเพื่อจะให้ดูประสิทธิภาพของแชมพูนะคะว่าแชมพูม่วงสระบนผมสีน้ำตาลอ่อนที่ติดส้มนิดๆเนี่ย ผลลัพธ์จะเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กันค่ะ พร้อมจะดูประสิทธิภาพแชมพูหรือยังคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าสีผมลูกค้าเนี่ยจะมีความหม่นความนวลขึ้นอย่างชัดเจนมากๆเลยนะคะ แต่ถามว่าจะออกสีเทาเลยไหมนะ อันนั้นไม่นะคะ เพราะว่าพื้นผมลูกค้าเนี่ยไม่ได้ติดถึงเฉดบรอนซ์เหลืองนะคะ หรือว่าบรอนซ์สว่างมากเนาะ ส่วนตรงไฮไลท์บริเวณปลายๆผมนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นสีเกือบขาวเลยนะคะ ถือว่าถ้าเป็นพื้นผมที่เป็นสีอ่อนมากๆนี่คุณภาพใช้ได้เลยค่ะ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ ถ้าไงมินฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้มินนะ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆมาฝากกันอีกนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ